ยังไม่เห็นแดงเดี๋ยวหาแดงแป๊บนึง
เออแล้วทำไมต้องเลขสี่ด้วยนะไม่รู้เนี่ยไม่รู้อะไรเสียเลยนะเลขสี่ไม่อัปมงคลเลยเอ๊ยไม่มงคลเลยนะ
เฮ้ยผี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  ระวัง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่มงคลไม่มงคลเลย ผีมันเดินอยู่ข้างหลังอะเมื่อกี้แบบบอกไม่ทัน ผีเดินตามหลังไป
เฮ้ยคือแบบ
อุ๊ย
ไหน
เนี่ยต้องพาไปเปลี่ยนต้องไปพาไปเปลี่ยน้จอแล้วเนี่ยแสดงว่าจอเสียเนี่ย
โอ เออจอเสียต้อง
อุ๊ยมีด้วยว่ะ
จอตั้งแต่ยุคเก้าสิบ
ต้องต้องจ้างช่างช่างไหนมาซ่อมวะเนี่ย
อ้าว ไม่มีอะไรเลย เออ
ครับ
ช่างเอ้ยเรียกช่างเหรอ
เฮ้ยนี่ไงโอ้ยโอ้ยเฮ้ยใครใครใครขังเนี่ยเฮ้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 ย
มารมารยาทไทย
เดี๋ยว
เปิดหน่อยเปิดเปิด โดนแกง
เอ้ย
เอิ่ม
แล้วจะออกไปยังไง
เอ้ยทีวีเสียเหรอ
เอาเปิดไม่ได้เหรอ
อืม
เอ้ยทีวีจอแดงต้องจ้างช่างไหนมาซ่อมดี
อืม
ช่าง
ช่วยด้วยผมโดนขังไม่เป็นไรกินชีวิตรอ
อ้าว
ชีวิต
เหี้ย อะนี่ได้แล้ว
ได้ละ
อ๋อ
อ้
มารยาทไทย
ต้อง
าว
ต้องเอาโคมไฟต้องแบบไม่ถือโคมไฟก่อนถึงจะเปิดประตูได้
โอเค
อย่าเพิ่งมารยาทไทยนะ
ตรงนี้ทางนี้มีอะไรไหม
อย่ามารยาทไทยตรง
อือหืออะไรเนี่ยแดงๆบนพื้นเต็มเลยใครเป็นเมน
น้ำ อุ๊ยใจเย็นใจเย็นรีบเดินกันจังเลยพวกนี้แป๊บหนึ่งขอหาของก่อน
เม ไหน
อยู่ไหนวะไม่มีเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยส้วมเหรอ
ไม่มีเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้หน้าต่างแต่มันปิดอ่ะ
อย่ารีบเดินกันจังเลยพวกนี้
กระโดดกระโดดไม่ได้วะ
หือ อ้าวมืดจัง
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติ
แหม่งเอ้ยโอ้โหใครเป็นประจำเดือนเนี่ย
แหมเอย เฮ้ยตรงนี้เดินได้
ใครเป็นประจำเดือน
อุ๊ยปิดประตูอีกแล้ว
มาร มารยาทไทย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมารยาทไทยนะ
โถโถโถขี้เหรอ
โถส้วม
ตัวขี้สมัยก่อน
โอ้ยจาสะอาดวะ มีพระพุทธรูปด้วยห้องนี้
หือไหน อุ๊ยห้องนี้น่าอยู่ แต่ถามว่าอยู่ไหมคือ
อ้าวเอ้ย โดนขัง เปิดไม่ได้ด้วยอ่ะเฮ้ยทุกคนผมโดนขัง
เอาโคมไฟปิดก่อนสิ
เฮ้ยไม่ไม่ มันมืดอ่ะ
เฮ้ยห้อง
แล้วกดคลิกที่ประตู
ไม่ไม่มันมันต้องโอเค
โอ้ยห้องเทน้ำชาหน้าต่าง
เออเข้าใจหรือยัง
เอ่อมีคนบอกว่าอะไรนะเออช่างมัน อีกสิบปีก็ไปอยู่โอ้ยอ่านแล้วนี่เออ
เอ๊ะทำไมอันนี้ไม่ได้อ้าวได้แล้ว
แล้วแล้วผมต้องไปยังไงอ่ะ
อ๋อลืมปิดโคมไฟโอ้ไอ้โง่เอ๊ย
ชั้น หรือว่าชั้นล่างเหรอ
อยู่ชั้นล่างเหรอ
เฮ้ยนี่นี่มากินหมูกระทะของญี่ปุ่นกัน
กี่หมูกระทะ
เออหมูกระทะหมูกระทะอะไรวะเนี่ยมีถ้วยอะสามใบ
แกงแกง <laughs> แกง
อะไรไง
หมูกระทะเนี่ย
แกงอ่อมด้วยหมูกระทะ
เอาหมูจุ่มลงมาในถ้วยน้ำชา
ทุกคนลงมาข้างล่างเร็ว
อุ้ย
ข้างบนก็
เออไม่ใช่
เออฮะ
คงไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่เอ้ยใคร
อุ๊ยมันเคยได้
อ่
ตาย
ขอนั่งอยู่
า
ใครตาย
โอ้ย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 โอ้
ดูหน่อยสิ
โอ้
โอ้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 
อุ๊ยเหี้ย
แกง
คือแบบ
ขอโทษนะขออนุญาตนะ
แกงหม้อใหญ่ใช้งานมา
ขอหยิบกุญแจหน่อยแล้วกุญแจไปอยู่ตรงเป้าพอดีเลย
โอ้โหดูดิใครใครเป็นเมนแล้วก็มาลาดบนเอาเมนไป
เมน
เดี๋ยวเอเลนรู้นะใจเย็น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 เอเลน
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นเอ
เก็บเก็บกุญแจไม่ได้
โอ้มีการ
ใจเย็น
เอ็ม เค กันเกิดขึ้น
เอ็ม เค
ให้ผี เอ็ม เค ไอ เอ็ม เค ให้
ใจเย็นใจ
ให้สอบ เอ็ม เค ให้เกียรติอะ
เอ้ยอย่าเพิ่ง เอ็ม เค กันเลยเก็บกุญแจไม่ได้
ใจเย็นอ่านได้กุญแจแล้ว
เก็บกุญแจไม่ได้
ผมว่าควรทำเป็นวิดีโอนะเพราะเกมนี้มันนานมากผมว่าดูดูสดๆมันได้ยั่วอารมณ์กว่า
เออมันเรียวมันเรียลลิตี้
ดูได้อารมณ์กว่า
หลายอี
มากกว่าอะไรวะเนี่ย
พี ใครที่ดู stream สดก็ไปดูช่องKun yokได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ด้านล่างเลย
เออแล้วก็อย่าลืมตัดจากไลฟ์ไปด้วยนะ
ขายของจริง
สับตะไคร้ด้วยเอามีดมาสับตะไคร้
เออ อย่าลืมตัดจากไลฟ์ไปด้วยนะ
ด้านบนมี jump scare ไป
แล้วก็ไปทำคลิปสั้น
มาแล้วใครเป็นเมน
คลิปอะไร ทำคลิปทำ
ที่เต็มเลย
ๆเป็นเมน
ทำคลิป TikTok
ไปเลยเนี่ยไปเลย
อืม Hello welcome
เออเนี่ยต้องเดินไปทำไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมขอเก็บ stamina ก่อนเผื่อมันไม่มีวิ่งเออ
ไม่น่ามี
เฮ้ยนี่อะไร
ฮัล
วิ่งหรอก
มีรูปอะไร
ใครอยู่ไหมโอ้ยรูปอะไรเนี่ยโมนาลิซาเอาไม่ใช่
โอ้โฮ
เหมือนเหมือนนั่นเลยเหมือนแอนใน Identity V
Welcome ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพอุ๊ยเหี้ย
ว้าว
โอ้
อะไรอะไรอะไร
หลอนมากด้านหน้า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 
เฮีย
เมื่อกี้อะไรอะ
น่ารักมาก so cute
อุ๊ยแล้วใครเอาเลือดไปป้ายตาเนี่ยเอาน้ำแดงมาเล่นทำไมไม่ได้เลยเดี๋ยวฟ้องแม่นะเดี๋ยวม้าตีนะ
เออ so cute มากผี
เอ้ยเอ้ยอะไรตรงเนี้ยมันเหมือนมีเหมือนฉากมันเปลี่ยนไปตรงเป็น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 ปูนเป็นเป็นไม้
จำได้แล้ว คุ้นๆแป๊บหนึ่ง
เดินเดิน moonwalk เลยนี่
มุนว่าโอ
อุ๊ยเหี้ย้
คือตกใจหรือว่า
ตกใจหมดเลยอ้าวเดินผิดทาง
ทางนี้ไม่ใช่เหรอทางนี้ก่อนทางที่มีน้ำตกอ่ะอุ้ยสวยมาก
เออทางนี้ เดินผิดทาง
อุ้ยสวยมากเลย
เฮ้ยต้องเฮ้ยต้องใช้ไฟฉายคุ้มครองอีกปะ
โอ้ฉันจำได้แล้วล่ะ
โอ้ รู้เลยไฟเอ็มตะเกียงนี่
รู้เลยตะเกียงแห่งความหายนะ
แห่งความจันไร
ตะเกียงแห่งซวย
ต้องจูต้องจูจูนี้เลย sound effect ไปเล่นไปละก็ตามสิ
เอ๊ะเหมือนได้ยินเสียงอะไรเปล่า
เอ้ยเอ้ยอะไรแบบแบบเหมือนเหมือนผีเหมือนผีแบบยังไงอะคอยาวเลย
มันเสียง ผีคอยาวเหรออือ
เฮ้ยได้เสียงได้เสียงผีเสียงผีเสียงผีเร็วเร็วเร็ว
ผีเหรอ
โอ้ผีปีกเร็วบังใหญ่มาก
ผีเป็นตัวอะไรผีหลง
เปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
เสียงเท่าไหร่วะเสียงหนึ่งขีดหนึ่งขีดนี่คือ
ผีเป็นหนอนฮะเกลียดอะทำไมต้องเป็นหนอนในน้ำด้วยอะเออ
เอ้าหายไปแล้วเสียงอ้าวสรุปว่าคือมีผีปะ
หายไปแล้ว
ข้างหน้าคืออะไร
เออตรงนี้น่าจะมีผีมั้ง
มังเท่ากับ
มั้ง
มั้งเฮ้ยตรงนี้มีมือปีนได้ไหมอ้าวมือประกอบฉาก
ประกอบฉาก
มือประกอบฉาก
ตามเสียงเพลงเหรอยังไงไม่เห็นมีผีมีอะไร
โอ๊ยเสียงเพลงอ้าวอ้าว
ไปด้านหน้าลูกนู้นปะ
เดี๋ยวนะจะว่าไปทำไมรู้สึกว่าเหมือนคนขาดนั่นไงฉันว่าแล้ว
มิกะเออไปไปไปมิกะมิกะมิกะเออมิกะหายไปนู่นปะ
ของหาย
ทางนู้นเหรอซ้ายดีโอเคทราบรู้เรื่อง
โอ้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 
Where is ผีไปไหน ผีมันไปไหน
เออ
Where is the ghost เฮ้ยมันต้องไปทางนี้ปะ
Ghost
อันนี้เหรอ
กับ
ใช่เหรอ
สลัก
อุ๊ยไม่ใช่เห็นใครแวบๆอ๋อไม่ใช่โคมไฟ
ไม่
สวัสดีจ้ะมีใครอยู่ไหม
แล้วจะมา สวัสดีครับพี่ผม
อุ๊ย
เอาแฟมไปไหนวะ
อะไรอะตรงนี้คืออะไรอะทำไมใหญ่จัง
โอ้อะไรวะเนี่ย
คืออะไรใหญ่ๆอะอุ๊ยหัวกะโหลก
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เจออะไรแบบๆผี
เจออะไร
ไม่รู้
มีแท่นบูชาสี่อันแต่ละอันจะมีสีกะโหลกพี่ต้องกดมั่วให้เปลี่ยนสีบางอันมั่วจนเสาเป็นสีเขียว
นั่นไงไหนวะ ไดโนเสาร์เป็นสีเขียวเหรอ
อ๋อโอเคโอเค
ไดโนเสาร์อยู่ไหนวะ
ให้เปลี่ยนเป็นสีเขียว
แล้วประเด็นคือผีอยู่ไหนวะ คือตอนนี้เราต้องไปทำอยู่ตรงไหน ตอนนี้คือเป็นหนอน
แล้วเราอยู่ขอบแมปเลยปะเนี่ย
มันเป็นหนอนปลาส้มโทมัส
ได้
เออโอ้พี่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 
แต่ว่าผี
ผีหน้าตาเป็นยังไงขอดูหน้าตาผีหน่อย
ไม่เห็นเจอเลย
เจอแล้วมันเป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆเหรอใหญ่ขนาดไหนอะ
ใหญ่เท่า
ๆใหญ่
ใหญ่มากเลยเหรอ
ใหญ่เท่าแขนเท่าขา
มัน โอ้แขน ต้องไปไหนดีวะ
ไม่เห็นเห็นอะไรเลยอะ
โอ้ยไปกลางแมปดีไหม
กลาง map เหรอ น่าสนใจนะ
เอาเอากลับมาที่เดิม
มันกลับมาที่เดิม
อุ้ยเสียบ
งั้นลองเราลองกระโดดไปตรงนู้นไหม
ไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน
เออไม่มีอะไรเลย
ผมมาตรงนี้แล้ว ฝั่งนู้นปะ
เฮ้ยตอนนี้มีมือคนด้วย มือคนหรือมือยักษ์ วิ่งมาดีกว่า
มือมือแมว
อุ๊ยเสาสีเขียวแล้ว
เว้ยนี่ไงเสาเจอเสาสีเขียว
อ้าว อาแสดงว่าแต้มทำให้แล้ว
ไป
เอาเอาเอาสีเขียวหมดแล้วนี่อ๋อสีสีแดงอันหนึ่ง
อะไรอะ อี อุ๊ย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 ตัวใหญ่มาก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 
เอาตะดูดูดูอะไรดูอะไรเว้ยเว้ย
Oh my god
อะไรอะไรวะน่ะ
my god ตัวใหญ่มาก
อะไรผ่านไปไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะ
ตัวใหญ่มาก
กดยังไงอะทุกคน
อ๋ออันนี้มันเสาเออใช่มันเร็ว
อ๋อมันจะตามผู้เล่นโอเค
อ๋อมันเหมือน
มันไม่ได้ตามมันเร็ว
ทำยังไงอะกดกดเสายังไงอะผมกดไม่ไม่เป็นอะ
นี่ไงเสาแดง อุ๊ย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  อุ๊ย อุ๊ย
อู้อู้เมื่อกี้
อ่ะมีคนตายอ๋อมันเป็นหนอนยักษ์
เกือบขิต
เอ้าอะอะ
โดนหนอนสไลด์ใส่หน้าทีเดียวเกือบตาย
เอ้า what the อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็คิดไม่เอ๊ะเอ๊ะ
คือแบบว่าเหมือนแบบหน้าจอมียันต์อะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ
แล้วคือแล้วคือโคมไฟนี่คือไม่ช่วยอะไรเลย
อะไรอะหน้าผมแดง
โคมไฟ
อุ้ยหนอนโอ้โหมันเอาอูมันเอาหนอนมาฟาดหน้า
และอุ๊ยอ้าว ตาย เอือ
แล้วคือ
ตายคาเสาเลย
แล้วคือไฟไม่ช่วยอะไรเลย
เออไฟไม่ได้ช่วยอะไรเลยถ้าไอ้ตัวนี้คือแบบเดินเดิน
ว่าตายเหอะ นะ
ได้ยินเสียงอะไร
เนี่ยเนี่ย
จากตายนะมากดเสาสีเขียวมาหลายรอบแล้ว
เอ้ยจริง เสาเอ้ยไฟไม่ช่วยอะไร
มันเดินเป็น แพตเทิร์น อ้าว หางสะบัดตายอีกแล้ว
เอาตายต่อหน้าเลยนี่
เดี๋ยวคนโดนหางสะบัดตายอีกแล้ว อุ๊ย เนี่ยสีเขียวแล้วอีกอันหนึ่ง เราต้องหาอีก
อ๋อ
อีฝั่งนู้น
โง่กดตั้งนาน
อยู่ไหนวะ
เจอประตูละ
อ้าว
ก็คือผีมันจะเดิน
เจอประตูแต่มันเสา เสามันสีเขียวแค่สองอันเองอะ
แล้วผีมันเดินตาม
แล้วประตูมันยังไม่จบเลยอะ
เฮ้ยเจอแล้วนี่อะไรอ๋อนี่ประตูทางออก
อยู่ไหน
ดูทางออก
อุ๊ย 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 อ้าว
โอ้ยโอ้โห
ไป
damage แรงจังอ่ะ
เอาขีดต่อหน้าเลยนี่
ก็คือมันแล้วแต่ว่าเราโดนนาน ว่าเราโดนนาง
ดูเหมือนว่าผีมันจะไม่เดินมันจะไม่เดินตามนะมันจะเดิน
แรงขนาดไหนเอ๊ยแค่ คือพูดง่าย ๆ เราโดนนางตีแบบนานขนาดไหนอะ
เมื่อกี้เดินแบบ burst ทีเดียวตายเลย
เออ โดน burst เดียวตายเลยอะ
อุ้ย
เพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมออกกันเวทนะ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นแม่มด
<laughs>
กันเวทออกอะไร
ออกกันเวทด้วยนะคน ไม่งั้นโดน burst ตาย
ออกทอยออก
เออ ออกทอยออกไอไกอายครบเลยอุ๊ย
เฮ้ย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 เออเออเออคิด
จอแดงอีกแล้ว อุ๊ย เลย
ผีมันเดินตามทางสินะมันไม่เดินมันไม่เดินตามผู้เล่น
ออกครับ
หาแกงตลอดผีนี่
ช่วยด้วย จอแดงไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นหนอนสปีชีส์ใหม่ เป็น เอส ซี พี หรือเปล่า เฮ้ย เนี่ยเสาแดง
นี่คือเสาแดง
ไม่เดินทีแรกมาทำไมไม่เห็นวะ อุ๊ย
โอ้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 ยโอ้ยโอ้โหหนวลฟางหางทุกคน
เสียงมาอีกแล้ว
ก็จะมีหก
โอ้ยเจอเสาเจอเสาเจอเสาไฟแดง
อุ๊ย เนี่ยได้แล้ว
อีกเสาหนึงปะ
เหลืออีกเสาหนึ่ง อุ๊ย เมื่อกี้เห็นอะไรไหม เมื่อกี้เห็นอะไรไหม อ้าว โดน damage อยู่ดี เอือ ตายเลย
โอ้โห
เฮ้ยได้อีกเสาอีกเสาหนึงโอเคได้แล้วได้แล้วครบสี่เสาแล้วใช่ปะ
หมดหรือยัง
กี่เสาไม่รู้ตาย ขิด
เออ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 ได้ได้ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมกดเสาสีแดงเป็นสีเขียวแล้วอันนี้น่าจะครบแล้วมั้งใช่ปะไปดูกลางแป๊บนึง
หนึ่งสอง
ตกใจหมดได้ยินเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้ยทางนี้อะไรโอ้ยโอ้ยมันมีทาง
เนี่ยมันเขียวไปแค่อันเดียวเองอะ
นี่มีกระโหลก
อ้าวเหรอ
อืม ตรงประตูมันเขียวไปแค่อันเดียวเอง งงอยู่เหมือนกัน เอ ต้องกดตุ่มเองเหรอ
ต่างประเทศ
ไอ้หนอนโรคจิต
อื้อ
ตรง
ฟาด
สัมผัสบนกะโหลกเพื่อเปิดประตูนี้
เออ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 ยังยังสามอยู่เลย
กะโหลกไหนวะ
เดี๋ยวข้างเดียว
อ๋อบนกะโหลกบนเสา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห จะตายแล้วครับจะตายแล้วครับ
แสดงว่ามันยังเหลือเสาอีกอะสิ
บางทีฉันควรไปสานสัมพันธ์กับ
เสายังไม่เขียวอ้าวเวรกลับแล้ว
เสาไหนบ้างวะ ประเด็นคือเขา เสาไหนบ้าง
ไว้ตรงนี้เสา
ตุ๊ด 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 ตู ตุ๊ด ตุ๊ด ตู
เอ้าตรงนี้ไม่เขียวอ่ะอ๋อตรงนี้เราว่ากลับมาที่เดิมอ่ะ
ขอบซ้ายนะ
เสาไหนที่ยังไม่เขียวก็ Oh my god ตายเถอะ
เจอ เสา
มันพุ่งมาขนาดนี้ โอ้ my god
นี่ทัศบูจูโอ้ตายก็ได้ครับผม
อ๋อดีแล้ว
นะทำไมขนาดนี้
อะไร ทำไมจะพุ่งมาขนาดนี้
อ๋อ เออตายอีกแล้วอ่ะทุกคนคำซาบิดา
ว่าอยู่ในมืดจังโอ้โหตรงหน้าเลยทำไมสวตายจนชินแล้วกระโหลกไม่ต้องเขียวหมดก็ได้อ๋อขอแค่เสาสีเขียวก็พอเอาตายอีกแล้วอะไรวะโดนมาสี่ทีตายเลย
อ๋อบางอันแดงใช่ไหม
เออคือพูดง่ายๆสลับกะโหลกเป็นสีเขียวสีแดงก็ได้แต่เพียงแค่ขอให้เสาเป็นสีเขียวก็พอ
อ๋ออย่างว่าหนึ่งอันใช่ปะต้องเขียนทั้งหมด
ก็คือก็คือต้องทำไงนะให้เสาสีเขียวอะ
ก็กดกะโหลกให้เป็นสีแดงหรือสีเขียวก็ได้มั่วๆไป
อ๋อต้องให้เสาขึ้นเป็นสีโอ้ยตรงนี้เขียวแล้วนั่นเขียว
ก็คือกด ให้เสาเป็นสีเขียวเท่านั้น
ตรงนี้เสาสีเขียวหนึ่งสอง
เอาขอไป โอ้มันไปอีกแล้วไปดู pattern ของเธอจังเลยทำไมเธอถึงได้เดินไปขนาดนี้
โอ้หน้าจอแดงมากทุกคนโอ้โหเกือบโดนฟาดเฮ้ยตรงนี้สีตรงตรงตรงนี้เสาแดงตรงนี้เสาแดงตรงนี้เสาแดงไปกดไปกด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 
เดี๋ยวอีกอันแล้ว กู้ไหนวะ
สัตว์เข้ามา
ทำไมได้ยินเสียงอีกแล้ว
โอ้ยแบกแล้วแบกแล้ว
วิ่งมานะเดินไกลนะเจ็ดเดินนะไอโซวิ่งช้าลงพอวิ่งไปนานทำไมโซวิ่งช้าลง
อืม
เออทำไม่ได้
หรือคิดไปเองเฮ้ยนี่ไงเสา
ทำไมมันไม่เขียวอ่ะทุกคน
นี่ไงกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้
เออเสานี้ไม่เขียว ไปไปเรื่อยๆเลย
กดไปเรื่อยๆมั่วเอาอุ้ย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 
ระวัง มา
ก็มั่วเอามั่วเอาเออเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
กดมั่วเออกดมั่วกดมั่วเออเขียวแล้ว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 
ก็แสดงว่าได้แล้วแสดงว่าได้แล้วใช่ไหมมันเราอวดควรอยู่แล้วเนี่ยอวดควรแล้วแสดงว่าอู้
ได้ กับ
my god โดนหามันแค่นิดเดียวก็โดน
ว้าวจอแดง
โอ้โหหน้าจอแดงมากเลยทุกคน
เรายังปลอดภัยดีอยู่โอ้ my god
โอ้โหเฮ้ยเขียวหมดแล้วทุกคนเขียวหมดแล้วเขียวหมดแล้วมาเร็วมาเร็ว
โอเคหมดแล้วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหเลือดติ่งติ่ง
เออตูไปแล้วไปตูไปแล้ว maybe I should internet
รอด อยู่ไหวยังรอดไหวอยู่ไหมโอเคโอเคปลอดภัยดีโอเค
โอ้โหดูเลือดดิ
เออตึงตึงอุ้ยข้างบนมีรูปใครใส่หนวดด้วยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยมีผีเต็มไปหมดเลยอ่ะ
รูปอะไร เป็นหุ่นเชิด
อุ้ยทำไมมันมีแต่ผีที่เราเคยเจอทั้งนั้นเลยวะเนี่ย
น้อง ถูกไว้กับคำสาป
ไม่ได้เป็นหุ่นเชิดของลูกน้องคุณที่ผูกไว้กับคำสาปนี้อ๋อแสดงว่าไอ้พวกนี้มันโดนคำสาป
โอ้ยทำไมหน้าจอมันแดงอ่ะมันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เออมองอะไรไม่เห็นเลย
ก็โดนผีตีเกือบตายอ่ะมันก็เลยหน้าจอแดงมั้งเออทำอะไรกับฉันทำไมตอนฉันต้องทุกข์ด้วยหมดทุกข์หมดโศก
หืม มัน
โอ้ my god
จอด
โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
อ่ะทำไมเรามากันแค่สองคนล่ะ
อยู่ไหน
เอ๊ะ
ทุกคนอยู่ไหนกันอ่ะ
อ้าวก็ว้าก็มาหมดแล้ว
วาร์ปมาหมดแล้ว
อ้าวเหรอ จริงเหรอ
จริง
โอเควัดมาแล้วเหมือนกัน
เหรออ๋อนี่ไง
โอเคเลือดรี
เอดาบอก
ที่นี่ที่ไหนเนี่ยฝนตก
เออรีเหรอทำไมของเรายัง
เฮ้ยก่อน
ลดไปนิดนึงอยู่เลยล่ะโอ้นี่ไงบ้าน
โอ้ยบ้านน่ะสวยจังเลยอยากอยู่
มันเป็นบ้านของฉันแต่อย่างไรแต่สุดท้ายก็ แต่ในที่สุดก็อยู่บ้าน
สงสัยว่ามีใครอยู่ในบ้าน ถ้ามีใครอยู่ในบ้าน
เอาอะไรเนี่ยได้แบน มาเลย
If someone is in house
เฮ้ยผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้วใช่ไหมเย้ end of end of chapter three
เอามีอะไรยังไม่วาร์ป อันนี้วาร์ปแล้ว
ไม่วาร์ปเลยนี่หว่า
In out chapter สามว้าว อุ้ย เป็นแมงมุมเลย
ไปเดี๋ยวเล่น chapter สี่กัน
เออเป็นหนอนหรือเป็นแมงมุมวะเนี่ย
เอ้ยจบแล้วนี่ไง
เออเป็นหนอนหรือแมงมุม ทำไมมันมี
อ่ะเดี๋ยวเข้าเข้าเข้าเซิร์ฟใหม่แป๊บหนึ่ง
เชือก โยงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย กับพวกผีตัวที่เราเคยเจอมาแล้ว
คนดูน่าจะหายหมดแล้วแบบว่ารอเล่น
เอ็นอคือแบบ แล้วคือแบบ
จบไปแล้วนะฮะสำหรับ chapter สี่นะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็ช่อง
อ่ะฮะอัดใหม่
เอ่อ
Kun yok ก็มา
แบบมันเทสอ๋อ
ครับผม
อ๋อ
มีคนทำเป็นแผนแผน โอ้โห เดี๋ยวนะมีคนส่งแผนที่มาให้เราตอนประมาณสี่ทุ่มแต่คือเราเล่นจบไปก่อนแล้ว
ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็บ๊ายบาย